ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า รายการทอฟ้าผ้าไทย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทอฟ้าผ้าไทย The Masterpiece รายการแข่งขันออกแบบแฟชั่นผ้าไทย ที่ส่งเสริมให้ดีไซเนอร์รุ่นใหม่ ได้มีโอกาสร่วมสืบสานและถักทอวัฒนธรรมผ้าไทย อันทรงคุณค่า เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ผู้ทรงเป็นผู้นำในการแต่งกายแบบไทยอย่างแท้จริง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทอฟ้าผ้าไทย The Masterpiece ค่ะ รายการเรียลลิตี้ออกแบบตัดเย็บรายการแรกและรายการเดียวนะคะ ที่จะนำคุณไปทำความรู้จักกับผ้าไทย มรดกทางวัฒนธรรมชิ้นเอกของประเทศไทยนะคะ ผ่านการแข่งขันของเหล่าดีไซเนอร์รุ่นใหม่ ที่จะนำผ้าไทยผืนเดิมนี้มาแต่งเติมแล้วก็สร้างสรรค์ประยุกต์ออกมาให้เป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายในรูปแบบร่วมสมัย และเชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็จะต้องภาคภูมิใจที่มีส่วนร่วมกันค้นหาเจ้าของผลงานชิ้น Masterpiece ไปด้วยกันค่ะ และในวันนี้นะคะเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษาในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทางรายการของเราจึงได้จัดทำเทปพิเศษเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านที่ทรงมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและสืบสานมรดกผ้าทอไทยให้ร่วมสมัยสู่สากล
ทุกคนก็คงเคยเห็นนะคะว่าสมเด็จพระบรมราชินีนาถของเราเนี่ยทรงฉลองพระองค์นะคะพระภูษาที่เป็นผ้าไทยอยู่เสมอตั้งแต่ครั้งที่ยังทรงเป็นพระคู่มั่น พระองค์ท่านคงทรงใช้ผ้าผ้าไทยเสมอไม่ว่าจะเป็นผ้าจก หรือว่าเป็นผ้าแพรวา ถ้าพระองค์ท่านไม่ทรงสนับสนุนไว้ก็คงจะสูญไปแล้ว เพราะว่ายากมากนะคะที่จังหวัดกาฬสินธุ์ แล้วก็ในความคิดของคนสมัยใหม่เนี่ยเขาอาจจะออกแบบตัดเย็บอะไรได้งดงาม แล้วก็เข้าสมัยทันสมัยอยู่เสื้อผ้านี่มันต้องเดินหน้าไปเรื่อยๆนะคะแต่วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ยังคงเป็นผ้าทอซึ่งเป็นฝีมือของชาวบ้านไทยเป็นฝีมือของคนไทยด้วยกันเราก็สามารถที่จะอวดเขาได้ว่านี่แหละผ้าฝีมือทอของคนไทย
เนื่องจากวันนี้นะคะรายการของเราเป็นเทปพิเศษ โจทย์ของพวกคุณจึงมีความพิเศษด้วยเช่นกัน โจทย์ในวันนี้นะคะจะเป็นการออกแบบชุด เพื่อเป็นของขวัญสำหรับวันแม่ และโจทย์ผ้าในสัปดาห์นี้ ก็คือ ผ้าไหมลูกแก้วค่ะ คงจะได้ทราบกันแล้วนะคะว่าผ้าไหมลูกแก้วมีความงดงามและมีคุณค่ามากแค่ไหน และนี่คือโจทย์ของพวกคุณ ที่จะทำให้ผ้าไหมลูกแก้วนี้เป็นของขวัญสำหรับแม่ และอย่าลืมนะคะว่า คุณจะต้องนำผ้าที่ได้รับนี้ ไปเป็นส่วนประกอบในชุดที่คุณออกแบบมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ และเกณฑ์การตัดสินของคณะกรรมการมีด้วยกันสามข้อ ที่คุณไม่ควรลืม ข้อหนึ่ง ความคิดสร้างสรรค์ในการประยุกต์ใช้ผ้าไทยในการออกแบบ ข้อสอง มีความสวยงามสวมใส่ได้จริง <laughs> ข้อสาม นำเอาเอกลักษณ์ของผ้าไทยออกมาใช้อย่างชัดเจนและโดดเด่น ขอให้พวกคุณแสดงฝีมือออกมาให้เต็มที่ สร้างสรรค์ผลงานผ้าไทยชิ้นที่ยอดเยี่ยมที่สุด ให้มีคุณค่าและน่าสวมใส่ที่สุด ถ่ายทอดเรื่องราวความรักความผูกพันที่คุณมีต่อคุณแม่ของคุณ เอามันออกมาให้เราทุกคนได้เห็นว่า คุณแม่ของคุณมีคุณค่า มีความหมายต่อพวกคุณมากแค่ไหน ทำออกมาให้ดีที่สุดเต็มที่ที่สุดนะคะ และเหนือสิ่งอื่นใดนะคะนี่เป็นโอกาสสำคัญที่พวกเราทุกคนจะได้ร่วมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถด้วยการสืบสานงานออกแบบผ้าไทยอันทรงคุณค่านี้ไปพร้อมๆกันค่ะ
แม่ไม่ค่อยแสดงออกมากกว่า เวลาแบบไปแข่งงานนู้นงานนี้ชนะหรือว่าทำงานแล้วแบบอะไรเงี้ยก็คือแม่กับพ่อจะไปพูดให้ญาติฟังแล้วก็เหมือนแบบเขาพูดแล้วเหมือนญาติก็จะมาบอกว่าแบบเนี่ยเขาดีใจนะว่าแบบเราทำได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรแบบนี้ แต่แม่จะเป็นคนไม่ค่อยแสดงออกแล้วแบบคือเหมือนที่บ้านจะไม่ค่อยแสดงออก ไม่ค่อยพูดกันอย่างเงี้ยว่ารัก
ของนัทอะสิ่งที่เสียใจกับดีใจสุดๆนาว่าเขาอยู่ในสิ่งเดียวกันคือ ตอนแรกเขาอยากได้ลูกชายมาก พออุลตราซาวด์ปุ๊บเป็นเด็กผู้ชายเขาก็ดีใจแต่พอโตปุ๊บ พอเป็นเด็กผู้หญิงสุดท้ายแล้วเขาก็แบบว่าเหมือนเราประสบความสำเร็จทางด้านการประกวดเรียนอะไรเงี้ยเขาก็กลายเป็นจุดที่จะเคยเสียใจสุดๆเขาก็กลับมาดีใจว่าแบบ เออจะลูกชายลูกหญิงเออมันก็ทำให้เราดีใจได้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
ก็ร้องอ่ะ
ต้องให้เว้ยต้องให้ ถ้าพูดถึงแม่เนี่ยคุณแม่เขาก็ คุณแม่เขาป่วยเป็นเป็นโรคมะเร็งอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถึงวาระสุดท้ายของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเรียนก็ต้องเรียนเนาะแล้วก็แบบ ห่วงเขาก็ห่วงอะไรเงี้ยต้องแบบไปกลับลำปางเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยสภาพจิตใจเราก็แย่เนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ แต่สิ่งที่แบบที่คือแม่เขาก็จะบอกเสมอว่าเออแม่เขาเป็นห่วงเรานะที่แบบเออต่อไปเราจะแบบอยู่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแม่ทุกคนจะบอกแหละว่าแบบ เฮ้ยถ้าวันหนึ่ง ไม่มีแม่แล้วอ่ะเธอจะรู้สึกเนี่ยเออทุกคนทุกคนจะได้ยินมาใช่ไหมแต่ถ้าวันนี้ที่ผ่านมาแล้วก็คือแบบเฮ้ยรู้สึกจริงๆอ่ะแล้วแบบเราจินตนาการไม่ได้เลยนะว่าวันวันหนึ่งที่เราไม่มีแม่เนี่ยมันจะรู้สึกยังไง เออแต่วัน วันนี้ที่ผ่านมาแล้วเราคือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่มีแม่มันมันแย่มากอ่ะ ในโมเมนต์ที่ทุกคนมีความสุขมากก็คือวันวัน วันรับปริญญา เรา คือทุกคนเขาก็จะมากับครอบครัว เออแล้วเขาก็ทุกคนก็จะดีใจแล้วแบบ พ่อแม่มีดอกไม้มาให้มีอะไรเงี้ยแต่ติ๊กก็คือแบบ มีพี่สาวมาคนเดียว
ไม่เอา อีเจย่า
ก็คือแบบอยากบอกน้องๆว่าแบบเฮ้ยแม่สำคัญมากอะ ทุกวันนี้ก็คือแบบเราก็สู้ว่าแบบเอ้ยเรา ทำทุกอย่างเราก็อยากจะแบบ เป็นคนดีประสบความสำเร็จนะอยากทำให้แบบ ถ้าแม่ยังอยู่ก็อยากทำให้แม่ภูมิใจ ใช่ น้องๆก็แบบมีมีโอกาสยังมีแม่อยู่ก็แบบ เฮ้ยดูแลเขาทำให้เขาภูมิใจมากๆใช่ใช่ โอเค
ไม่ เรียกมา